This is my palm tree at home. I have a total of three palm trees. And I'm going to show you how to plant one at your house if you want. And this is the banana tree that we have at our house. And let me show you how to plant a palm tree from the beginning. Here. So you put dirt in the bottom, water a little bit, and then you sit this. This pan, how big is the pot you can have? So this is medium part. This is five gallon or four gallon. Um, so you sit like this and put this, this kind of soil you have. Garden soil. Take at least one week, two weeks before they come back to green again. You can see the small one here, I just planted about 10 minutes ago. Now, I, But grandma wanted me to plant this for her, the big one. The small one is free if you guys want to come down and pick it. It's free. So, um, this is for grandma here. ซีว so ่ a n ีต้องปลาน e เตรียมมั m โซเมื่อเกียงมาเท่าไปซึมมาเท่าเตะมื่อแหน่เขามื่อยเตหลองไตเนอฟรีลองหมดเลยห้องปุนซึมมือยะบปุนซึมตกลางนดย์ออร์หมดปุ่มกลางปุ่นซ่องกลางป่ะเจาไปตอรออัมโปรงเปลี่ยนไปเจาะกนี่พดกนีกับปุนซึมยก โคลงกลางก็ได้กรีนเปลี่ยนตุกเจกจะสบายตุดตุดตุดความตรีกความตรีกตุดเปล่าเมกาสนกีกีเมกา พูดอะไรบางอย่างที่พูดออกมาที่ต้ออมาไม่ปัดท่านพูดออกมาที่ตอมาอย่างปัดโอเคทีแต่ยังก็แรงในบรรทุนเกดสก็อกจากนิกายท่านเรียกกตักเตะ This is a um, Northwest palm tree, so we could grow here in Seattle, in Kent, Washington.

เมืองแคลิฟอร์เนียบนกระหาบอตทีสัตว์บนกระหาได้ยัคืออาลาทุกเล่ากี่บังทุบอ่ะตั้งยอดตั้งลาดลาดเนี่ย้าจะสู้คือคือจะลาเลียนกันงไผมไม่รอตาลแบกอีโซคือนมามมรางเลยคุณก็มุ่อีารงเลยีรางทุปลาเลยกอีเะกี้เาตะเน้อเาตะหอนมามื่อกัน้เตาลงใตเดตเงใต้เออมาเลยวนเลอนรันรันก็มา เงาะพออีตะกี้ตะฮอนมังเจกี้ที <ências> er ่น่าดรอบเนาะอยู่พื้นซึมสบายอย่าสบายดอมมันพ่ออยู่พป้นซึมตะกลางเด้อันมืออันมือชุดเตลึงตูดกระแรงลองฮับอุจจจะบุเตออุจจจะบุเตออันพ่ออปู่พื้นซึมกลางเด๋อหรือว่าอันพ่อลองไตยยังกระน้องอ่านตะกี้ลองหมดเลย มนซึมหลยล้องลงต้งล้องล่อนอันว่าก็รวนี่เ่จุเตะก็เราเตะโทษเรก้าเจอเื่อเพื่อเทเป็นซึมตะการเออขอบใจเนอทุกคนรอเกียนเกอันเกิดันเกิดันกิเปลียวกับเราเตะด่อันเกิดเปลียกับเราเตะแดวันนี้เตเนืออันรอมืกียังเปลียนกี่กับมึงอีกใตเป็นซึมเป่นสองเดือนกี่กี่ประมาณสองเดือนเลย ดอมตุดดาวนพอดอมกงเป็นซึมกกี่มล่ี่จะมากกี่มาตุดดาวเมื่อไหนลงจีตุดเลก็คือจัดเบืงอีเล่ยรอะกินตุดริเยอะเบืองอีกมันรเยอะกิคิดเลียนลากเอดกี่ยามวใต้กางใต้องตาเสียตก็มันพอดีมก็าวารนซึมกันเหรฮันจะกี่ยัดเทปมาอย่ามีเดือนเรเดือนนี่เดือน เก้าเดือนิเลียนหลายทีนี่ระมาณซองเดือนก็เลียนเปลยนลสโกิมตุสโกปีมกี่ก็เปนซงเดือนเออันลื่ดนกี่อีกี่ไปมกับกุ้นเปลี่ยนเกือเลี้ยนก็ยุห่าในเตะช่มันปีเราก็บเปลยนอปีกี่เปลียเลยดงอารังอีกไอตมาปัดอยหรี่ปัดปาดปัดอะไรเปนมากี่สกปีก็เปนมา นายตูด้ดามจุดห้องกินจุดห้องเด้อจุดห้องนสจุดห้องตัตงเนางกิมาตูเเาเ้เกีีร์มีปดอมเนอ์กินมาเกลี่ยเลยเกี่ยเลยก็จะเปลียแหละถ้าเมื่อถ้าไปเดือนในปืนมาละเปลยกระดมไวจะร,ร,รางัตห้ยเกลี่ยกันจะรางสกอมปีกจะรางโอเคครับใจเนอทุกคนขับใจเนอ